สำรวจที่เหรอคะสำรวจที่อะไรเด้ออุ้ยอุ้ย แม่พาไปเที่ยวไหนนะ
ตำรวจด้วย เดี๋ยวอุ้มพี่
ต้องไม่ต้องอุ้มน้องพอน้อง
น้อง ที่นี่รถเยอะเนี่ยไปยังไง เออ น้องนี่เนาะ
จีก็จะวนปล่อยให้มันวิ่งเล่นบ้างเถอะ จับมันอะไรนั่งหนา
แถวนี้มีงูด้วยอะ แม่คะแถวนี้มีงูจริงๆอ่ะ
ค่ะค่ะ
แม่คะ ก็ไปที่อื่นกันสิค่ะแม่ ตรงนี้มันมีงูอ่ะแม่ ไปไหนดูดิ มาเนี่ย เอามานี่ อันนี้ชื่ออะไรอ่ะแม่
มาเฟียลิน มาเฟียลิ้นห้อยเลย <laughs> เหนื่อยแล้วลูกเหรอ
ไหนแล้วอ่ะถ้าเกิด
ลีลา ลีลาค่ะลีลามาเที่ยวเหรอลูกเหรออืม อืม อืม พามาเฟียมาเที่ยวเหรอลูกลีลาพามาเฟียมาเที่ยวเหรอ
ไปเลย ไม่เที่ยว
มันจะมุด
แถวนี้มีมดนะลูก
ไป
แถวนี้มีมดไป
มุดดินไปไหนฮะ
ไป แม่ น้อง พ่อขาน้องเล่นที่ตีนติดจมูกเลย
เออเดี๋ยวน้องก็เอาค่อยออกเนาะ
หนูเอาออกได้ไหมอะค่ะพ่อ
ลิ้นห้อยเลยน้องลิ้นห้อยเลยโอ้ยอ้อนพ่อก่อนอ้อนพ่อก่อนโอ้ยโอ้ยอ้อนพ่อก่อนไม่ไหวแล้วไม่หนูไม่ไหวแล้วโอ้ยอ้วนไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ยอันนี้ยังไงยังไงมาเฟียยังไงมาเฟียยังไงยังไง
อย่าจับน้อง
นี่ ยังไงยังไง ยังไงโอ้ โฟกัสไปไหนลูกโฟกัสจะไปไหน โฟกัสไปไหนคะหืม หืมโฟกัสเหนื่อยยัง โฟกัสเหนื่อยแล้วเหรอ อืม <laughs> เหนื่อยกันยังลูกเหนื่อยกันยัง
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยกันยังคะ
ยังไม่เหนื่อย แค่นี้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย นี่นี่ตอนตาหนูด้วยอ่ะ
อ่าจ้าจ้าน้องเดินตามน้องเดินตาม
นี่เฮ้ยไปไหนอ่ะ นี่ พี่หนูนี่ นี่ พี่หนูนี่ นี่ พี่หนูนี่ โอ้ย อยาก
สำรวจพื้นที่หน่อย มีอะไรบ้างนะ
พี่อยู่นี่
เอ๊ะมีอะไรมั่งนะหนูสำรวจก่อน อ๋อ
เฮ้ย
ไม่ไหวแล้วโฟกัสไม่ไหวแล้วโฟกัสขอนอนก่อนนะ
แม่คะ มีแครอทหนูในนั้น แม่คะมีแครอทหนูในนั้น มีแครอทหนูในนั้นเหรอแม่
โอ้มีแครอทอยู่บนต้นไม้ด้วย ตายแล้ว ต้นไม้วิเศษใช่ไหมคะออกลูกแครอทได้โอ้โห
ใช่อ่ะ เรากินน่ะ <laughs> ถ้านายจะเห็นมีแครอทที่หนูกินด้วย